สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเบญพามาชมนะคะ Nissan New Almera อีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น อี แอล นะคะ ถือได้ว่าเป็นรุ่นกลางของตัว New Almera เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของรุ่น New Almera นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ แรงม้า หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรทุกรุ่นค่ะ มาชมด้านหน้ากันนะคะ ไฟหน้าของรุ่น อี แอล นะคะ ตัวนี้ให้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนมานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำ piano black เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ มาพร้อมด้วยนะคะ โลโก้นิสสันขนาดใหญ่ด้านหน้าค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่น อี แอล จะได้เป็นล้อแม็กแล้วนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ มาพร้อมยาง หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถมาให้ด้วยค่ะ กุญแจนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดล็อกนะคะ แล้วก็ปลดล็อกที่มือเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ มาชมด้านท้ายกันนะคะ สำหรับไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature Light นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ เสาอากาศของรุ่นนี้นะคะ จะฝังอยู่ที่กระจกด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวไล่ฝ้า แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามด้วยค่ะ ด้านท้ายนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยค่ะ กว้างขวางนะคะ สำหรับรุ่น อี แอล ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนนะคะ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นรองท็อปนะคะ รุ่น V และ วี แอล ซึ่งเป็นอุปกรณ์แบบปะยางค่ะ ไปชมภายในกันนะคะ สำหรับภายในนะคะ รุ่น อี แอล จะได้เป็นเบาะผ้าสีทูโทนนะคะ มาพร้อมกับที่พักแขนนะคะ ตรงที่พักแขนเขาหุ้มหนังให้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่แผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็หุ้มหนังให้ด้วยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับระดับได้ สี่ ทิศทางค่ะ ที่เรือนไมล์นะคะ มีหน้าจอ ที เอฟ ที นะคะ แสดงข้อมูลการขับขี่ด้วยค่ะ ช่องแอร์นะคะ ตกแต่งด้วยสีดำแบบ piano black ตัดกับสีเงินค่ะ สำหรับภายในของรุ่น EL นะคะ จะตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ มีให้ สอง จุดด้านหน้านะคะ ก็คือด้านฝั่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ที่พวงมาลัยค่ะ เครื่องเสียงนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่ะ แอร์ก็เป็นแอร์ปรับแบบนี้เลย คันนี้นะคะมี Push Start ให้ด้วยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ที่คันเกียร์นะคะ ก็มีปุ่มสำหรับปรับโหมดสปอร์ตให้นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ สำหรับเวลาที่เราต้องการไปจอดซ้อนคันนะคะ จอดให้สามารถเลื่อนรถได้นะคะ เราก็กด Shift Lock ตรงนี้ค่ะ สำหรับที่วางแก้วนะคะ มีที่วางแก้วให้ สอง จุดตรงนี้ค่ะ แล้วเมื่อกี้เบนพูดไปแล้วนะคะ ว่าที่พักแขนนะคะ มีมาให้ในรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบหนังค่ะ หนังจากโรงงานเลย มีพอร์ต ยู เอส บี นะคะ ให้ตรงนี้ หนึ่ง จุดค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ New Almera นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น EL หรือว่ารุ่นไหนก็ตามนะคะ อยากตกแต่งใส่สเกิร์ตล้อแม็ก แล้วก็ทำเบาะหนังหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สอง เก้า สี่ สอง ห้า นะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เบนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ